อ่าลอตเตอรี่มาส่งเขานะครับ แล้วก็มาช่วยผูกพี่แซมพ่อเสือ ฮะ พ่อเสือเฮ้ยไกลตีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยอดเลย โอ้โห โอ้ยทำทำมันเก่งทำมันเก่งอะ
ช้าง
ฮะ
จะไปดูช้าง
จะไปดูช้าง
ใช่
จ๋า
พูดไหมเอาไป
ออกไป
บัวถอยน้องกัน
ต้นบัวเบิ่งสร้างบ่ไปเบิ่งสร้างบ่
แม่จ๋า
จ๋า
อืม
แม่จ๋า
จ๋า
แม่หนูจะขายลอตเตอรี่ให้เยอะๆหนูจะไปซื้อของเล่น
โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยด้วย
โอเคโอเคไปดูช้างกัน
เย้พี่ว่าจะซื้อของเล่นแล้วด้วย
ถึงบ้านช้างแล้
หนูจะลงไปกับพ่อกินข้าวด้วย
ว อ่าโอเคเดี๋ยว
หนูจะถือของขวัญให้ช้างแม่
พาลงไป ของขวัญอีหยังอ่อน
ของขวัญกล่องขนม
อ่อน ลูกมีของขวัญอีหยัง
เจ๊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 
บ่มี
บ่มีได้ลูก
ตรงนี้นี่เจ๊เจ๊เจ๊
เกือบเกือบเกือบอยู่ใส่เกือบนะฮะ
พ่อลำพูหนูล่ะ
ไอปลา
เอาหนูอยากที่ถึงลำพูนไปยังขีดลำพูนแล้วอ่ะ
เกือบเดี๋ยวเกือบ เอาเกือบไม่จะขางเดียวนะเอาหมาเออเออหมาลูกหมาไปไปหาพ่อเสือไปไปเอิญเอิญพ่อเสือ
ควาย ลำได้ต่อได้
โอ้ย หมูหมูหมู
มาเธอหนูจะขี่ใครอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้มา
เออพ่อเสือกันเนาะเออพ่อเสือกันเฮ้ยไปเลยเอ้ยว่าเอ้ยไปไก่ว่าเอาเอาไปไก่หน้าโน่ไปหน้าโน่เอายางไปยางไปมาดิหมามาแล้วนะมาไปหมามันสิหมามันสิกัดเอ้ยไอโน่เอ็งอย่าทำอะไรพี่นะไปไปหาพ่อเสือไปไปสวัสดีครับก่อนสวัสดีข้าก่อนเร็วสวัสดีข้าก่อนเร็วอ้าวบ่เอาบ่เอาบ่เอาเลยสวัสดีค่ะเออมาบัวมาไอ้บัวมาเร็วมันจะกัดมาแม่เออมาแม่
อะไร
มาทำแม่เดี๋ยวผมพอพาไปขี่มาน้ำพูดน่ะมา
ขี่มันชื่อใจ
เอาเอากลับไปเถอะกลับมาเถอะนะกลับมาเถอะเนาะ กลับมาเถอะนะ
เอ้
เออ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 
ย
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ย ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่
พ่อเสือ
ฮะ
พ่อเสือเออไก่ตี ไก่ตี
ไอ้คือดังฮะ ดังฮะ
เออเอาละครับ
แต่ถ้ามาเห็น
หนูอยู่นี่
เออเกือบ
เอ้ยเกือบรู้นี่เลยลูกเกือบรู้
เกือบหนูอยู่นี่นะแม่นแล้ว
ลืมเกือบไป
เออหนูลืมเกือบไว้
เดี๋ยวเธอให้กว่า
พ่อลำพูนไปไหน
ได้ขี้ชื่นใจลูก
เหรอ
นะเออขี้ชื่นใจ
ขี่ชื่นใจลำพูนมาจะขี่อีก
ไม่ต้องซีเรียส แม่น
ถ้าลำพูนมาเราจะขี่
ตกมันเรียบร้อยโอ้โห
ถ้าเราขี่ชื่นใจเสร็จเราจะเห็นลำพูน
ไหลอาบเลยครับพี่น้อง
อ่า
หายปะหัว ฮะ
ไหม
ยังมาท่านทายาการบ่ หรือว่าเจอทิศ ทิศคอกทิศเล็ก
ของที่เล็กไป
อ๋อ เจอทิศคอกทิศเหล็กอยู่ครับก็เลยไม่ ออกอาการปันใดพี่น้อง มีคอกมีเหล็กป้องกันอยู่ยาวเลยทีนี้
เออเรียกว่าไหลยาวเลย
ไหลยาวเลยไหลแรงมาก
เออไหลแรงมากเลย
เออ อาน้ำลาย กินอะไรฮะห้ามบัว
หนูจะเห็นลำพูนมาขี่ไหม
โอเค เออเอาขอขอพอเสือกันแล้วไป ขอพอเสือกัน ขอพอเสือกัน พอเสือเออพ่อจะอย่างลูก
พ่อจ๋า พ่อ
ครับ ทรงผมเลย
พ่อ
โอ้
พ่อไอ้บุญ
ฮะ
เพลงพระ
ไปยัง
เมื่อวันอะไรให้ยัง
เรียกไหนก็ผูกไปเถอะ
ฮะ
ก็ผูกไว้สิไปยัง
เว้ยแบบไหนนะ
ก็ผูกไว้ได้คอกเลยตัว ผู้ที่เก่งเกินเล็กมาสร้างเลย
เออ เออ
โอ้
เจ็บปะลูก
เอ้ย
เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่
อ่า
ลูกไปเหรอวะ
มาละ
ไอ้
อยากขี่
คุณชายเขาตกมันเลยครับอันนี้มัน
ลำพูนอ่ะ อยากขี่ลำพูน
ฝั่งนู้นครับ
คุณชายดูเขาตกมันเขา
อยากขี่ลำพูน
ฝั่งนู้นให้แซมออกฮะ
อยากขี่ลำพูน
จะขี่ลำพูนโอเค
เขาเพิ่งเฮ็ดคอไว้ตกมันอะไรเนี่ยต่าง
ทำคอกเสร็จตรงมันเลย
ไปถ่ายรูปคู่กับลูกดิช้างตกมัน
เออ
ถ่ายรูปคู่กับวัน
มามา ช้างตกมันไปหยับหยาบ เฮ้ยมันต้องเป็นของเหรียญด้วยลูก ต้นบัว หนึ่งสอง ให้ละบัว เอ้ยหันหน้ามาดิเออตามบัว
พี่
ลูกพี่
บัว
บัวแมนอ่า
เออพี่บัวมาหาพี่
บัวบาน หน้าให้บัวเถอะลูกเอ้ย
พี่บัวพี่บัวหาพี่
หนึ่งสอง เฮ้ย นาทีระทึก
ฮะ ดูนี่มันจะแหวน
เพลงตุ้ย เออ กะว่าขันสร้างตัวไหนคิดทีแลนด์เนี่ยเมื่อยเมื่อยก่อนเลย คิดยากเลยก่อนเลยสร้าง
บวกค่าต่างเนาะบวกเลย เอออย่าเฮ็ดประมาทเลย ต่างตัวมันเลย
อือ ไรอาบเนาะ
อาบเลย
ยังมาท่านออกอาการท่านออกอาการนี่บ่บ่บ่จับเลย ยังไม่ออกอาการนะครับ ถ้าออกอาการนี่คือ ไม่จับเลยนะครับ
ต่างตรงมัน ป้าจับเลยป้าต่างตรงมัน
กินลายโพดพี่น้อง มาเขาว่าความหวังเขาว่าสิออกงานได้มือนี่
จะไปไหน ก็ปีนไม่ได้เป็น ปุ๊บ มาไม่หรอ โอเค ป้าจริงค่ะ โอ้ โอ้มันสูงอ่ะ มันสูงสักนิดหนึ่งอ่ะ ไปมันได้มันสูงกระเด็นต้อง มันไม่สูงกระเด็นไม่สูง
ไปแล้วครับฝั่งนู้น
สูงไม่สูง
ไปเอาแซ่มาได้ค่ะนี่
เราก็ไปแซมชายอยู่เลย
พี่ไอ้ไว้ไล่นั่งเฝ้า
ทิ้งไปที่กล่อง เอาแค่
เย่เย่เย่ ไปขี่แซมสันไป
มามามาไปกินแซ่บปะ
ไปไปไป
เอาแซ่บปะ
ไปไป
มามามา
เอาลงไปไปไป
ไม่ขี่ลำพูหนูจะขี่คนเดียว
โอเค ได้พี่เลี้ยงเรียบร้อยครับหนึ่งคนเอ้ยเอ้ย
เออกระโดดเก่งเว้ยเก่งเว้ย
ไก่ไก่ไก่กระโดดแล้ว
เก่งเว้ย
ช้างมาพี่
ไม่เรา
จะไปขี่ช้างตรงนี้กันอ๋อ
ไม่ได้ตั้ง
เออ เอาแล้ว
ป้า ที่ไหน
ฮะ
แข่งกันขี่ช้าง
อะไรนะ
เอาเอาไป
พี่บัวออกไป
ซ้อนดิซ้อนซ้อนซ้อนกัน
โอ้ยเนาะมุสูเลยแล้ว
ด้วยลูก
ไม่ให้ขี่
อ้าว
ขี่กับกับน้อง
ฮะ
ขี่กับพี่โอ๊ค
โอ้ยเนาะ
ขี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห ปิ้ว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 
อ้าว
ปิ้วปิ้วโอ้ย ทำทำมันเก่งทำมันเก่งกัน
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
ทำมันเก่งกัน
มาตัวเล็ก
โอ้ย
ขึ้นมาลูกมา อ่ะขึ้นดิมาป้าอุ้ม อ่ะขึ้นมาอ่ะขึ้นมา
อืม
ขึ้นมา
คุณจะขึ้นเอง
อ่ะเอ้ยสองคนเออน่ารัก
เออ ต่อตู้ตัน
ย่า
ช้างกินหญ้า
โอ้โอ้โอ้มันเลิกกระหันไหน ถ้าเราจะไปหมุนกระหัน
ใส่ ไอ้หมุนวะ ดูพ่อเสือเอาพี่แซมไป อ่าที่คอกพี่บัวนะครับ แต่คอกนี้ดูเล็กมากเลยนะ ถ้าเทียบกันกับคอกพี่บัวแล้วมัน
ดูสมฐานะเลย
ได้ปะ
คนละไซส์เลย
ว่า ช้างพี่สีชมพู
อืม
อืม
ส่งไปเห็นไหม
ช้างอยู่ในป่า
ช้างหนูก็เป็นดูเยี่ยว ช้างสีฟ้าเยี่ยวหนูจะไปกับพ่อเสือนะ
อืมเดี๋ยวไปกับพ่อเสือ
พ่อชอบสีฟ้า
ฮะ
สีฟ้า
จ๋า
หนูจะได้สี
โอเคได้ได้ได้
คุณพ่อหนูจะขี่อีกรอบ ได้ไหมพ่อ ได้ไหมพ่อ พ่อได้ไหม พ่อ
มาลูกมามามา ไปแล้ว
ขี่ชื่นใจ อยากขี่ชื่นใจ
โอเคโอเคเออเสือเสือเยอะ อบมันนี่อบแล้วพอผ้าขึ้น เกือบเลยเกือบกบเลย
หนูไม่อยากใส่มันจะโดน
จะหล่น
พ่อหนูจะขี่ชื่นใจเองก็ได้ไหม ได้ไหมพ่อ พ่อหนูจะขี่ชื่นใจ เองได้ไหม
ภารกิจวันนี้ก็คือ เอาลอตเตอรี่มาส่งเขานะครับ แล้วก็ มาช่วย ผูกพี่แซม มาช่วยผูกพี่แซม พี่เขาก็ ทำการ ผูกโซ่ช้าง นะครับไม่ให้
มันเกี่ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวหัว
ช้างดื้อ
มันเกี่ยวไหม
มันแก้วเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี้เอง
เกี่ยวตัวมาเลย
ฮะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็เอามาเอ้าแล้วลูกไปไหนสองคน นะฮะ อยู่ไหนฮะ ห้องการ <laughs> ออกมาเด้อ ออกมาออกมา ออกมาออกมาต้นบัวดิออกมาเปล่าเปล่า สร้าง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 
สู้
อ่ะ
สู้
ไปเอาอะไรเขาอีก ฮะ
ไดโนเสาร์ตรงนี้
เดี๋ยวไปไก่สร้างจะไปไก่สร้าง จะไปไก่สร้าง ออกมาออกมาจะไปไก่สร้าง อย่าไปใกล้ช้างมาดีมาดี เออ แต่เฮียนอยู่ใกล้ช้างนี่คือสิคักนะมุสูนี่
พ่อไปซื้อน้ำหน่อย
นี่ โอเคหิวน้ำแล้วบ่
หิวอ่ะใช่
อ่ะวันนี้เราก็ทำภารกิจเรียบร้อยครับมาส่งลอตเตอรี่แล้วก็ มาช่วยพ่อเสือผูกช้าง นะครับได้เวลา เออ ได้เวลาไปกินข้าวแล้ว มา
ไปกินข้าวปะ
ไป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 
แม่อยู่ไหมอ่ะ
ภารกิจผูกช้างสำเร็จแล้ว ได้เวลากลับบ้านไป กินข้าว
ไม่กลับจะกิน
กลับไปกินข้าวกับกับกับแม่ก่อนไปไปไป ไปกินข้าวกับแม่ก่อน
ไม่ไปกินตรงนู้น
อ่าอ่านาโน
เอ๊ะนั่นน่ะ
นาโนนาโน
เดี๋ยวไปไป
อย่าไปไก่นาโนเด้อ แมน อาโนตกมันเดิมมาคือบ้านคือเมืองแดโนนี่ ผมฝ้าวย่างทำไม เรื่องสั่งเตียว ไป ผมฝ้าวย่าง ไปลูกไป
พ่อไปซื้อน้ำหน่อย
เออปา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 มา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 
หิวอ่ะ
เออโอเคโอเค มาลูกมา
ไปซื้อน้ำอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อย
โอเค ได้เลย จัดไปเลยลูก ย่างตำมาประตูแล้วนะ ได้ไดโนเสาร์มาหนึ่งตัวเช็ดเช็ดเช็ดเท้าเช็ดเท้า เช็ดเท้าเช็ดเท้า เช็ดเท้าเช็ดเท้า เออหิวแล้วแม่หิวแล้วแม่ หิวแล้วแม่หิวแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกด กด sub ซะ
ใคร
กดกะ
ติดตาม
กดติด
ตามช่องวันเลขี้ภูบาด้วยนะหนู
ช่อง อื
เย้
ม
ไปเยี่ยม